ค่ะ มื้อนี้ป้าแอ๋มพามาบ้านลุงพลอีกแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ เอฟ ซี ก็มาตลอดค่ะ วันหยุดมาเที่ยวกัน กำลังทยอยมา ทัวร์ก็กำลังมานะคะ มาจากกรุงเทพนะคะ นะคะรางวัลเด้อ รางวัลนี่ล่ะ
ตัวใดนอรางวัลที่หนึ่ง
เอาตัวใดก็ถือดอกมาบ้านลุง
เอาคืออย่างรูรูเจ้าคืออย่างรูรูเขาแท้
<laughs> เออ บ้านโศกบ้านหมาน
บ่เอาเอาคือวางสำลูก
เอาแผงน้ำยายได้อล่ะ เอาบ่แผงนี้มีบ่เอาบ่เอาครับโอ้
ไปเอา
เอาซะนะ เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน
เอาตัวใด
ย่างไปเกเรเกเรปานแม่
เอาตัวนี้
เบิ่งเนี่ยตัว
มันเงิน
เอาตัวนี้
เก้าเก้าลูกเจ้ามาเบิ่น
ดึงเอาเลยลูก ดึงเอาเลยบังหลาตัวไหนดึงเลยดึงแห้ง
เจ้าไปนั่น
ดึงเลยลูก
หนึ่งเก้าเก้า
ๆดึงไหนบ่ได้
ดึงมาทางหนูเห็น
อ่ะดึงตาจับมาให้
ดึงเออดึงมา
อ่ะดึง
เอา มึงบ่บาด
แน่นอน
ว่าแม่นออกอีหลีติ
ว่าเป็นหยัง
เป็นหยังดอกบาร์โค้ด
มีตัวเลขอยู่เขาไปแท้เอา
จะเลข ยิบติดกันคือบ่เอาไปน้ำเงินเหรอลูก
เอาเต็มไปที่เราได้อยู่ค่ะเพราะว่า
ได้อยู่ดอก
บาร์โค้ดอยู่
บาร์โค้ดมันยังอยู่
แม่นบางคน
แม่หนูมีเงินแต่ใส่เงินนะว่าน่ะ
เอาเงินนะว่ามาจ่าย
ไหนเงินบักหลา
เออ
หัวจักหอนหมองก็อยุใส่
อยู่ไหน
เอออยู่ใส่เอาโหดซิบโหดซิบ
เงินแม่ยายจันให้นะซื้อเลขเขาเธอมันถูก
โหดออกเข้า
มาบ้านลุงซื้อเลยเอาหดเอาหด
เปิด
เบิ่งแม่หูให้
เออหาคำมา
เอาเงินยายจันเด้อ
เงินยายจันได้
จ่าย
เอ้ยได้รีไว้ไหนแถวะ
นานๆที่เอา เนาะโดนโดนๆได้เทื่อนี่
อืม
เอาให้แม่เอาไปอัดกรอบให้บ่สรุป
อาจารย์
โอ้
แม่เอาไปกัดอัดกรอบให้อยู่บ่
แต่เวลาสุกๆมันๆเด้อ เดี๋ยวมาแบ่งย้ายนำเด้อ สวัสดีค่ะแอ๋ม พารวยรวยรวยเอาถือ
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเงินเร็ว
เอาแม่ลูก
เอาเงินบักลาเนี่ย เด้อค่ะ
อันนี้บ่เอาดิ
อันนี้เด้อค่ะนี่เด้อแหงของ
ห้าสิบ
ลูกพี่เด้
บ่เอาว่าซั่น
บักลาบ่เอาอีกทีนี่นะ
เอาใส่ไว้ ใส่ไว้เงินนี่ไหม
มีบ่นี่นะลูกเบิ้งมีบ่ มีเอาอีกนะ
พอแล้ว
พอแล้ว ได้ตัวไหน
เอาเลยค่ะ เลือกเอาโลดอันนี้ก็สุดสองใบเด้อ เลือกเอาเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ เอฟ ซี กำลังมา
เอา
กันทุกเอาคืออยากนอนไว้เถอะลูกหาไว้ไว้
มาเยอะครับ
เด้อค่ะมาแต่ใดเนาะ จ้าสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี มาซื้อหวยสวยค่ะ เลือกเอาเลยเด้อ
ทะเบียนรถลุงพลตัวใด
โอ้มันมีสองเจ็ดบ่ มีสองเจ็ด เราก็นี่นี่นี่
นี่บ่ครับรถเรา
นี่ เบิ่งเด้อ เจ็ดเก้าเลขบ้านเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
จันทร์ครับวันที่ เดือนนี้มียี่สิบแปดวัน
คือสิเหมือนรถสองเจ็ด
เมื่อสองเจ็ดและเจ็ดสองไงค่ะเอาไว้ในนี้เลยสอง
ถึงแล้ววันนี้ที่เจ็ดนะครับอีกสองวัน
ก็ถือคือเก่าเด้มาบ้านเรา <laughs> เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลขบ้านเรา
บ่ได้เตียงเดียวเถอะ
<laughs> เสียงเดียวเด้อจักใบนะ
เอาใบเดียวจ้ะ
แบ่งพันละอ่า เอารวยรวยรวย
เสียง
มาแต่ทางไหนกัน
ว่าได้เสียง
<laughs> เอาไปได้เจ็ดสอง
รางวัลใหญ่
เลขบ้านเรา คนหน่อยเอารางวัลบ่ออก
ทุกข่อยรวยเนาะ
เล็งดูก่อนครับเล็งดูก่อน
เที่ย
ทุกข่อยก็อยากรวยเนาะ
เออคนหน่อยมาแผงลุงบ่เอาพนามาเอาแผงพี่พนา
พอแล้วพะนะ พอแล้วคนบ่เอาหลายเอาแม่เออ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 
ผู้ใดจับมาเลยผู้ใดจับมาเลย
มาเลยอันนี้หมด
เงินมา
จะมาใจ
ลูก เอาแน่
เกิดเป็นชุดกับมีเด้อนี่
นี่ได้ไหม
ชุดสองใบ
นะใจนะ ที่เด้อ
คือคือได้เจ็ดเจ็ด ตั้งแต่
นะ
คือได้เจ็ดเจ็ด
เพื่อที่ให้ดีแล้วก็ใจให้น้ำอีก นะ
สาธุให้ถือให้โชคให้มาทุกคนเด้อ
ไปดูลุงพลเนี่ย นั่นเล่าผสมปูนอยู่น่ะ
สองใบนะครับ
เราอยู่พุ่นละ
เป็นชุดสองใบ แม่เอาไปสองเลย
เอาหมดโลด
ไอ้ลูกไปฝากตาทำ เอาไปเดียวนะ เอาคนไหนสองร้อยก็เอา
ก่อนแล้วว่ามัน
สองแผงมันบ่ถือมาหลายปีเลยเด้อครับ แผงที่ถือกอยู่นี่เด้อ
พูดนะพูดเดี๋ยวสิเตะผัดคอโอ้ขอโทษค่ะขอโทษ
แผงที่ถือกอยู่พี่เด้อ
โอ้
ใบเดียวใช่ไหมครับ
วะ
เนี่ย
อุมาดไม่แต่วะ
เขาลงคลิปมากขอเงินใหญ่ซื้อขนม
แค่นี้ก่อนนะคะ